เอาละครับผม สวัสดีครับผม tc14 fcmobile วันนี้มาแลกเปลี่ยนอีกแล้ว เพราะว่าคลิปที่แล้วที่แลกไปต้อนรับบุนเดสแม่งเกลือชิบหายเลยคอเลสกาแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมผมก็ไป แลกอีกนะ อีก ID หนึ่ง ก็ได้แต่กอเลสกาครับ แล้วก็มี ID รองได้มูเซล่ามา แล้วนอกนั้นก็กอเลสกาเหมือนเดิมเลย เดี๋ยววันนี้แลก 94ถึง98 ก่อนนะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวไปแลก94 99 เพราะว่ามันเหลืออะไรอีก 2 ตัวนะครับ แต่ถ้าอันนี้ได้ตัวดีปุ๊บก็ไม่แลกแล้วครับวันนั้น มา ดูกันว่า ตึงหรือเปล่า จะได้ตัวดีๆ ตัวตึงๆ หรือเปล่า ขอสูตรเขียนคำว่า season SEASON แล้วก็ปั๊บตรงนี้แล้วก็ลูดฮะ ขอดีๆ ขอตึงๆ ขอที่ใช้งานเยอรมัน CM บาเยิร์นไอสัตว์กอเลสกาอีกแล้วไอ้เชี่ย มึงนี่นะ มาบ่อยเหลือเกิน โอ้โห มาจนกูเหม็นขี้หน้ามึงเลยนะไอสัตว์ หวยตัวอื่นมีทั้งเยอะแยะบัลลงบัลลัก ปะโจ นี่ฮะ ไปเลย กอเลสกาไปอีกรอบเลย เดี๋ยวให้ดูว่ามีตัวอะไรที่ผมอยากได้มั้งนะ ผมอยากได้บัลลักเว้ย ฟอเรนเวียต ฟิมปง มูเซล่า โกเบล แค่นั้นแหละครับ กิมาโดด้วยอยากได้มาก ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ไม่ต้องใช้สูตรอะไรละ เข้าไปปุ๊บสายหนึ่งกดเลย ปั๊บกดเลยครับ โอ้โห ค้างๆด้วย ค้างๆอย่างนี้ ค้างๆอย่างนี้ ทีละโอ้โหเฮีย โอ้โห แอนทอน เกลืออีกแล้วครับ 2 คลิปติด โอ้โห 2 คลิปติดครับผม คนอะไรมันจะเกลือขนาดนี้วะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแลกเปลี่ยน TOTS บุนเดสลีกาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บอะไรไว้ไปแลกลีกเอิงอาทิตย์หน้าดีกว่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับเจอวันนี้สำหรับคลิปใหม่ สวัสดีครับผม